หลวงปู่แหวนบอกว่าอดีตเฮาทำเมาอนาคตเฮาทำมึนปัจจุบันเฮาทำโมคือหลวงปู่แหวนให้คติธรรมอันเนี้ยแม่ฟังแล้วแม่ก็สมัยก่อนอยู่สายสมถะเนี่ยจะถูกเสี่ยมสอนเรื่องกฎแห่งกรรมและสอนให้นั่งคนไหนระลึกชาติได้อู้เก่งเจ๋งแต่พอมาเข้าเรียนต่อสติปัฏฐานสี่โหเรายังอยู่ขั้นประถมเองเดินธุดงค์มาตั้งหลายปีนอนป่าช้ามาไม่รู้กี่สิบป่าช้าเป็นร้อยป่าช้านะเก้าปีแรกที่แม่อยู่สายพระป่าเนี่ยแต่พอมาต่อยอดสติปัฏฐานสี่รูปนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงใจนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงแต่ลงรายละเอียดในการดำรงชีวิตไม่ประมาทจงเจริญอยู่ในมรรคมีองค์แปดดอกเตอร์จันเพนติดไว้ไปอ่านนะอาคารเรือชั้นที่หนึ่งอะลูกมรรคมีองค์แปดเป็นการดำเนินชีวิตของพระอริยะเจ้าทั้งหลายพระอริยบุคคลคืออยู่ผู้เดียวแล้วเพียรลดละพระอริยะเจ้าคืออยู่กันเป็นกลุ่มเป็นหมู่แล้วเพียรลดละไฟสามกองคือรู้ว่าหลงก็เพียรละความหลงรู้ว่าโลภก็เพียรละความโลภรู้ว่าโกรธแล้วเพียรละความโกรธรักโลภโกรธหลงนี่เพียรละอยู่เนืองๆคือพระอริยะเจ้า